หลวงปู่หงษ์เตือนห้ามพูด4คำนี้ เทวดาหนีหายชีวิตไม่รุ่งเรือง คำสอนของหลวงปู่หงษ์ที่กล่าวกับอริยมุนีเสมอ เพื่อเป็นคติสอนใจในการทำความดี โดยหลักๆแล้วท่านมักจะสอนให้ขยัน ให้ภาวนามากๆ และตั้งใจรักษาศีลให้ดี ท่านบอกว่าคนเราโตแล้วคิดเป็นทำเป็น อย่าเป็นคนงอมืองอเท้าให้ขยันทำมาหากิน จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติ ให้คิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำแล้วค่อยคิด การทำงานอะไรก็แล้วแต่ ต้องรีบทำให้เสร็จอย่าให้ค้างคา อย่าทำอะไรชักช้า ทำอะไรให้รวดเร็ว แม้แต่การตื่นนอน ก็ต้องตื่นนอนก่อนนกกาออกไปหากิน ถ้าตื่นสายจะทำมาหากินอะไรได้ โดยท่านจะทำตัวเป็นตัวอย่างให้ลูกศิษย์ดูก่อนเสมอเช่นท่านจะตื่นมาตอนตี 3 ตี 4เป็นประจำ เพื่อทำการสวดมนต์นั่งกรรมฐาน ส่วนการใช้ของของท่าน ท่านก็บอกว่าของทุกอย่างที่ญาติโยมนำมาถวายนั้น เขาได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเขา เขามาทำบุญท่านว่าต้องรู้จักใช้รู้จักรักษา ใช้แล้วไม่ใช่ทิ้งทิ้งขว้างๆ ใช้แล้วต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทาง เป็นระเบียบเรียบร้อย รู้จักใช้รู้จักรักษาแม้แต่ถุงพลาสติกที่เขาห่อของมาถวาย ท่านก็ยังพับเก็บเอาไว้ใช้งานต่อ ท่านว่ามันยังดีอยู่ยังใส่ของได้ ถ้าเราทิ้งไปยามจำเป็นจะต้องใช้ ก็ต้องเสียเงินซื้อมาอีก ตรงไหนที่รกไม่สะอาด ท่านก็จะบอกจะสอนให้ทำความสะอาดสะอ้าน เพราะหลวงปู่เป็นคนชอบความสะอาด ส่วนการพูดจานั้น ท่านก็บอกว่าให้พูดจาไพเราะอย่าพูดจากระโชกโฮกฮากหรือใช้คำพูดไม่สุภาพ แม้แต่การพูดกับเพื่อนฝูงหรือลูกน้อง ก็ต้องพูดจาดีๆกับเขา อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้ความเมตตาแบบพี่น้อง ถ้าใครด่าใครว่าใครแช่ง ก็ไม่ต้องไปโกรธเขา ให้ใช้เมตตาตอบ หรือใช้ความนิ่งเงียบสงบ หลวงปู่ห้ามพูด4คำนี้ ท่านว่าเทวดาจะหนีหายชีวิตไม่รุ่งเรือง คำที่1ห้ามพูดเท็จหรือพูดไม่จริง หลวงปู่บอกว่า คนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดมีสัจจะ ให้รักษาสัจจะ สัจจะนี้สำคัญมาก พูดอะไรก็ต้องทำให้ได้ รับปากกับใครก็ต้องพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าไปรับปากเขา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ เทวดาเขาไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นคนที่รักษาสัจจะมาก คำห้ามที่สองท่านบอกว่าอย่าเป็นคนขี้บ่นลำบากบอกว่าอย่าขี้เกียจหรือห้ามบ่นอย่างไร้สาระตามอารมณ์ของตนเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นบ่นไปบ่นมาก็เป็นไปตามปากเหนื่อยนักก็ให้พักไปบ่นมากๆคนยังไม่ชอบเลยนับประสาอะไรกับเทวดา ท่านว่าเทวดาหนีหายหมดห้ามพูดเพ้อเจ้อพูดปลิ้นปล้อนส่อเสียด หลวงปู่สอนว่าอยู่กับหมู่กับพวกก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนปลิ้นปล้อนเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมดสุดท้ายก็ต้องอยู่คนเดียว ที่สำคัญต้องหัดเป็นคนปิดทองหลังพระ คือทำดีได้โดยไม่ต้องให้ใครเห็นเพื่อหวังจะได้หน้าได้ตา ท่านว่าให้ดูพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นแบบเราเกิดมาให้มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่นเหมือนเป็นพี่น้องของเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเราเราก็ต้องจริงใจกับเขาก่อนสิ่งที่คนอื่นทำกับเราแล้วเราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับเขาเช่นกันห้ามที่3ท่านห้ามพูดว่าไม่ไหวแล้ว หลวงปู่บอกว่าเมื่อเราพูดว่าไม่ไหวแล้วบ่อยๆเท่ากับเป็นการปล่อยพลังลบออกมา ทำให้ใจเราท้อแท้สิ้นหวังและเทวดาผู้ปกป้องของเราก็จะถอยห่างออกไป เพราะเขาไม่สามารถช่วยเหลือผู้ที่ไม่ช่วยตัวเองได้ หลวงปู่เคยสอนว่าอย่าพูดว่าท้อแท้อย่าพูดว่าไม่ไหวเพราะคำพูดคือตัวสร้างกรรมถ้าเจอเรื่องหนักให้เปลี่ยนคำพูดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำพูดบวกจะดึงพลังดีๆกลับมาให้เรา หลวงปู่ท่านยังบอกอีกว่า คนเราเกิดมาชาตินี้เพื่อสร้างความดีไว้ใช้ชาติหน้า ให้พาหมู่คณะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล เราทำแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้น ท่านบอกว่าต้องรู้จักบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนบุคคลอื่นให้ตั้งใจทำความดีรักษาศีลและต้องเป็นผู้ที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย ห้ามข้อที่4ท่านห้ามพูดยกตนข่มท่าน หลวงปู่บอกว่าเกิดเป็นคนอย่าเอาแต่ตามใจหรือตามอารมณ์ของตนเองโดยคิดว่าตัวเองเก่งฉลาดหรือดีเด่นเกินกว่าคนอื่นให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้เราหัดสำรวจความบกพร่องของตนเองอยู่เนืองนิด เมื่อเห็นความผิดพลาดก็ให้รีบแก้ไขเสียไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมานั้น มากมายจนจำได้ไม่หมดแต่สิ่งที่สำคัญที่อริยมุนีจะนำมาตรึกตรองทุกวันเพื่อให้ตนเองนั้นเป็นคนที่ดีขึ้นถึงทำได้ไม่หมดแต่ก็พยายามนั่งคิดพิจารณาบ่อยๆให้เกิดปัญญาตามที่ท่านอุตส่าห์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวศิษย์ ท่านใดที่เห็นว่าดีก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ที่เคารพนับถือมากในไทย ท่านมีคำสอนที่มีผลต่อการฝึกฝนและการพัฒนาจิตใจ และนี่คือ 9 คำสอนหลักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย 1. การรักษาศีลธรรม หลวงปู่หงส์สอนถึงความสำคัญของการรักษาศีลธรรม ซึ่งเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดี การรักษาศีลช่วยให้จิตใจสงบ และเป็นพื้นฐานของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ 2. การมีสติ การมีสติในทุกสถานการณ์ทำให้เราตระหนักรู้และเข้าใจธรรมชาติของจิตและโลกแวดล้อม 3. การปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติธรรมเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 4. การทำสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและชัดเจน และเป็นสิ่งจำเป็นในการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ 5. การปล่อยวาง การปล่อยวางความยึดมั่นและความอยากได้ช่วยลดความทุกข์และนำไปสู่ความสงบในจิตใจ 6. การให้ทานและการแบ่งปัน การให้ทานและการแบ่งปันทำให้เรารู้จักการเอื้อเฟื้อและไม่ยึดติดกับสิ่งของ 7. การมีความเมตตากรุณา การมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเป็นการฝึกฝนที่สำคัญในการพัฒนาจิตใจ 8. การรับรู้และการยอมรับความจริงของชีวิต การยอมรับความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนของชีวิต ช่วยให้เรามีจิตใจที่ยืดหยุ่นและสงบ และ 9. การมุ่งมั่นในการฝึกฝนตนเอง การมีจุดมุ่งหมายในการฝึกฝนตนเองและพัฒนาจิตวิญญาณ เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีความหมายและเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราว ปฏิปทาและคำสอนของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ที่ได้นำมาเล่า เพื่อให้ท่านที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ได้น้อมนำไปปฏิบัติ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ